เปิดประวัติกชเบลจากนางร้ายละครคุณธรรมสู่นางงามขวัญใจคนไทย เธอเป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวทิชาเล่าให้ฟังค่ะ กชเบลนางสาวสรัญรัตน์เผือกพิพัฒน์เธอจบปริญญาโทสาขานิเทศมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ เธอเป็นเด็กกิจกรรมมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้ว เป็นหนึ่งคนที่มีความสามารถแล้วก็กล้าแสดงออกมากๆ แล้ววันหนึ่งค่ะ เธอก็ไปเล่นละครคุณธรรมในแพลตฟอร์มออนไลน์ช่องหนึ่งจนเริ่มกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็มีแฟนคลับเยอะมากๆ ก่อนที่เธอจะเริ่มต้นเข้าสู่วงการนางงาม ด้วยการประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ต และมงก็ลงหัวแบบไม่ต้องสงสัยค่ะ ด้วยความน่ารักสดใสมากความสามารถแล้วก็ขยันเอาใจแฟนคลับทำให้เธอกลายเป็นตัวเต็งมิสแกรนด์ไทยแลนด์แบบสุดๆ เธอมีแฟนคลับเยอะมากค่ะ ด้อมระฆังทองของเธอมีหลายด้อมเลย คอย support กันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเปย์เงิน เปย์ของขวัญรูดตะกร้าซื้อของจนยอดขายถล่มทลาย อย่างล่าสุดเนี่ยก็มีการแข่งขันแคมเปญ Best Seller Award กันค่ะ นางงามคนไหนที่มียอดขายสูงสุด จะได้ตั๋ว Fast Track เข้ารอบ สิบเอ็ด คนสุดท้ายไปเลย แน่นอนว่าก็เป็นกชเบลเนี่ยแหละค่ะที่ทำยอดขายไปได้มากกว่า หก ล้านบาท พอถึงเมื่อคืนนี้กชเบลก็เป็นที่ฮือฮาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขามีการเดินโชว์ตัวกันในรอบ prelim เธอมาในชุดราตรีที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ ปักเพชรกันตาแตก ถูกใจแม่ๆแฟนคลับแบบสุดๆ พอมาถึงรอบชุดว่ายน้ำก็ทำผลงานได้ดีเยี่ยมเดินแบบสับสับสับจนหลายๆคนก็ยกให้เธอคือตัวเต็งตัวตึง ที่จะคว้ามง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ไปครองค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ